คุณคงรู้จัก Nirvana แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวของ Nirvana วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จัก Nirvana กันครับ Nirvana เป็นวง grunge และ alternative rock สัญชาติอเมริกัน ก่อตั้งขึ้นโดยมือกีตาร์และนักร้องนำ Kurt Cobain และมือเบสคริสโนโวเซวิชในปี 1987 ที่เมืองอาบาดีน สหรัฐอเมริกา ต่อจากนั้นได้มือกลองอย่างเดฟโกลเข้ามาร่วมในปี 1990 เดฟโกลได้ทำงานร่วมกับ Nirvana จนแยกวง และ Nirvana ออกอัลบั้มเพียง 3 ชุดเท่านั้นในช่วงเวลาเพียง 7 ปี ซึ่งถือว่าสั้นมากในฐานะวงดนตรีระดับตำนาน Nirvana ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในวงที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคสมัยนั้น แม้ว่าแนวดนตรีของวงได้หายไปในช่วงปี 1994 แต่งานเพลงของพวกเขาก็ยังคงได้รับความนิยม และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักร้องนักดนตรีหลายๆคน และส่งอิทธิพลต่อวัฒนธรรมร็อกแอนด์โรลในสมัยนั้นมาจนถึงปัจจุบัน ในช่วงปลายปี 1980 วง Nirvana ได้สร้างแนวเพลงสมัยใหม่ ซึ่งได้เป็นหนึ่งในคลื่นเพลงของ Seattle Grunge Nirvana ออกอัลบั้มแรกชื่อ Bleach ภายใต้ค่ายเพลง Sub Pop ซึ่งเป็นค่ายเพลงอิสระ ต่อมาในปี 1989 วงได้กลับมาพัฒนา sound ดนตรีใหม่ในสไตล์ของตัวเอง รวมถึงการใช้เสียงดนตรีด้วยการเล่นเสียงเบา เสียงสูง หรือการใส่อารมณ์ในท่อนคอรัส ต่อจากนั้น Nirvana ได้เซ็นสัญญากับค่าย DGC Records และ Nirvana ก็ประสบความสำเร็จกับซิงเกิล Smells Like Teen Spirit ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกในอัลบั้ม Nevermind ออกในปี 1991 อย่างไม่คาดคิด และโด่งดังไปทั่วโลกในช่วงเวลาเพียงข้ามคืน จนแฟนเพลงถึงกับยกย่องให้ Kurt Cobain เป็นนักร้องแห่งเจเนอเรชันใหม่ และวง Nirvana ถือเป็นวงหลักแห่ง Generation X ในอัลบั้มที่ 3 ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายของวงคือ In Utero ก็ประสบความสำเร็จด้วยการขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งบน Billboard 200 เส้นทางดนตรีของ Nirvana ได้ยุติลงเมื่อ Kurt Cobain เสียชีวิตในปี 1994 ด้วยอายุเพียง 27 ปี นับตั้งแต่เปิดตัวอัลบั้มแรกในปี 1987 โดยอัลบั้มทั้งหมดของ Nirvana ทำยอดขายไปมากกว่า 25 ล้านชุดในสหรัฐอเมริกา และมากกว่า 75 ล้านชุดทั่วโลก ทำให้ Nirvana กลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่มียอดจำหน่ายอัลบั้มสูงที่สุดตลอดกาล Rolling Stone ยกย่องให้ Nirvana เป็นหนึ่งในศิลปินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล และนอกจากนี้วง Nirvana ยังได้รับการบรรจุเข้า Rock and Roll Hall of Fame ในปี 2014 ซึ่งได้รับเลือกเป็นวงแรกของปีนั้นอีกด้วย ประวัติการก่อตั้งวง ในปี 1985 Kurt Cobain ได้พบกับคริสโนโวเซวิชที่เมืองอาบดีนในวอชิงตัน ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ห่างจากซีแอตเทิลประมาณ 100 ไมล์ ในวัยเด็กเคิร์กต้องเผชิญกับปัญหาการหย่าร้างของพ่อแม่ของเขา หลังจากทั้งคู่หย่าร้างกันแล้วเคิร์กต้องย้ายไปอยู่ตามบ้านญาติๆเขามักเก็บตัวอยู่คนเดียว จนเขาได้เข้ามาพบเส้นทางดนตรีด้วยการฟังเพลงของ The Beatles หลังจากนั้นเขาได้ฟังเพลงมากขึ้นและเริ่มหันมาชอบเพลงแนว Heavy Metal ในที่สุดเคิร์กก็หลงรักเพลง Hardcore Punk และได้พบกับวง The Melvins ซึ่งเป็นวง Heavy Punk Underground ต่อมาเคิร์กได้เล่นดนตรีให้กับวงพังก์อย่าง Fecal Matter โดยส่วนใหญ่เขาจะไปกับเดลโคเวอร์มือเบสของวง บันส์ออสบอร์นหัวหน้าวง The Melvins แนะนำให้เคิร์กรู้จักกับคริสโนโวเซวิชซึ่งสนใจดนตรีพังก์เช่นกัน การสนใจแนวเพลงพังก์ทำให้เคิร์กกับคริสได้ร่วมวงกัน ทั้งคู่จึงตั้งชื่อวงว่า The Step Woody ในช่วงแรก เคิร์กเป็นมือกลอง คริสเป็นมือเบส ส่วนตำแหน่งมือกีตาร์กับนักร้องนำนั้น ยังมีหลายคนสลับเปลี่ยนไปมา จนในที่สุดเคิร์กก็เข้ารับตำแหน่งเล่นกีตาร์และร้องนำและเปลี่ยนชื่อเป็นวง Skid Row โดยมีสมาชิกทั้งหมด 3 คนคือ เคิร์ก คริส แอรอน เบิร์ธฮาร์ต ตำแหน่งมือกลอง ในปี 1986 แอรอนก็ออกจากวงและได้แซค แซนนิงมาร่วมวงแทน ในปี 1987 Skid Row เปลี่ยนชื่อมาเป็น Nirvana แทน Nirvana เริ่มจากการเล่นดนตรีตามงานเลี้ยงในเมืองโอลิมเปีย จนมีฐานแฟนเพลงบ้างพอสมควร และในปี 1987 วง Nirvana ได้ทำ demo 10 ม้วนกับโปรดิวเซอร์แจ็ค เอนดิโนซึ่งได้นำเทปตัวอย่างไปเสนอโจนาธานโพลแมนเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทแผ่นเสียงอิสระในซีแอตเทิลชื่อ Sub Pop และในที่สุด Nirvana ก็ได้เซ็นสัญญากับบริษัท และในเดือนธันวาปี 1988 Nirvana ก็ออกซิงเกิลแรก ซึ่งเป็นเพลงเก่าของวง Shocking Blue ชื่อ Love Buzz ค่าย Sub Pop วางแผนการตลาดโดยให้ภาพลักษณ์ของ Nirvana เป็นวงหลังเขาจากเมืองอุตสาหกรรมป่าไม้ ซึ่งทำให้เคิร์กกับคริสไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่เพลง Love Buzz ได้กระแสตอบรับมากพอสมควร แต่ผลงานที่ทำให้ Nirvana เป็นที่รู้จักคืออัลบั้ม Bleach ซึ่งใช้เงินในการบันทึกเสียงเพียง 600 เหรียญ เมื่อออกขายในปี 1989 อัลบั้ม Bleach ค่อยๆ ฮิตตามสถานีวิทยุมหาลัย และ Nirvana ก็ออกทัวร์คอนเสิร์ตสม่ำเสมอ อัลบั้ม Bleach ขายได้ 35,000 ชุด และ Nirvana ก็ได้รับความนิยมจากสถานีวิทยุตามมหาลัย และได้ลงนิตยสารดนตรีในประเทศอังกฤษ ทำให้ค่ายเพลงใหญ่ๆ เริ่มหันมาสนใจ Nirvana ในช่วงฤดูร้อน Nirvana ออกซิงเกิล Silver Drive ซึ่งมีแดนปีเตอร์จากวง Mudhoney มาเป็นมือกลองให้ ส่วนโปรดิวเซอร์คือบุชวิทนอกจากนั้น Nirvana ยังได้ทำ demo อีก 6 เพลงกับบุชวิทอีกด้วย โดย demo ชุดนี้ได้ไปถึงมือค่ายใหญ่ ซึ่งแย่งกันเซ็นสัญญากับ Nirvana เดฟโกรลอดีตสมาชิกวง Scream วงฮาร์ดคอร์จากวอชิงตันดีซีได้เข้ามาเป็นมือกลองของ Nirvana หลังจากนั้นก็เซ็นสัญญากับค่าย DGC Records ด้วยค่าตัว 287,000 เหรียญ Nirvana บันทึกเสียงอัลบั้มที่ 2 กับ Butch Vig จนเสร็จในช่วงฤดูร้อนปีนั้นเอง ช่วงปลายฤดูร้อนหลังจาก Nirvana ออกทัวร์คอนเสิร์ตกับ Sonic Youth พวกเขาออกอัลบั้มชุดที่ 2 ในเดือนกันยายน คือ Nevermind หลังจากออกอัลบั้ม Nirvana ก็ทัวร์คอนเสิร์ตในสหรัฐอเมริกาทันที ค่าย DGC ต้นสังกัดของ Nirvana ตั้งเป้าว่า Nevermind จะขายได้ประมาณ 100,000 ชุด แต่ปรากฏว่า Nevermind ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และขายล็อตแรกได้สูงถึง 50,000 ชุดในช่วงเวลาไม่นาน จนขาดตลาดไปทั่วอเมริกา โดยซิงเกิลที่ประสบความสำเร็จในชุดนี้คือ Smells Like Teen Spirit เพลงร็อก4คอร์ด และมีการทำมิวสิกวิดีโอตามมา และออกฉายทาง MTV ต้นปี 1992 เพลง Smells Like Teen Spirit ก็ติดท็อป 10 ในอเมริกา และ Nevermind ก็ทำให้อัลบั้ม Dangerous ของ Michael Jackson ต้องตกจากอันดับหนึ่ง นอกจากนี้ Nevermind ยังติดท็อป 10 ที่อังกฤษหลังจากนั้นไม่นานอีกด้วย ในเดือนกุมภาพันธ์ Nevermind ก็ได้รับแผ่นเสียงทองคำ ความสำเร็จของ Nirvana เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจในวงการเพลง ซึ่งพวกเขาเองก็แปลกใจเช่นกัน ต่อจากนั้นทางวงก็เริ่มมีปัญหา Kurt Cobain ตกเป็นข่าวการเสพยาและการฆ่าตัวตาย ทำให้ Nirvana ไม่สามารถบันทึกเสียงอัลบั้มต่อจาก Nevermind ได้จนกระทั่งฤดูใบไม้ผลิปี 1993 ในช่วงที่หยุดไป DGC ได้ออกอัลบั้มรวมเพลงของ Nirvana ชื่อ Incesticide ในช่วงปลายปี 1992 อัลบั้มนี้กลับขึ้นถึงลำดับที่ 39 ในอเมริกา และลำดับที่ 14 ในอังกฤษ ในปี 1993 Nirvana ออกอัลบั้ม In Utero ซึ่งเป็นอัลบั้มที่ 3 หลังจากทำอัลบั้มนี้เสร็จ Nirvana ก็ตกเป็นข่าวอื้อฉาวอีกครั้ง เมื่อเคิร์กเสพเฮโรอีนเกินขนาดขังตัวอยู่ในห้องน้ำและขู่ฆ่าตัวตาย ซึ่งก่อนออกอัลบั้ม In Utero เคิร์กเคยเสพยาเกินขนาดมาแล้ว ต่อมาในงานสัมมนาดนตรีในนิวยอร์ก มีข่าวว่า DGC ไม่พอใจอัลบั้มใหม่ และกล่าวหาว่า Nirvana ไม่ตั้งใจทำอัลบั้มให้ประสบความสำเร็จ แต่ทางวงและต้นสังกัดได้ปฏิเสธข่าวดังกล่าว ต่อมา Nirvana ตัดสินใจปลดสตีฟ อาร์เบอร์นีเพราะเห็นว่าผลงานของสตีฟไม่เป็นไปตามเป้าหมาย จึงดึงสกอตต์ ลิตโปรดิวเซอร์ REM มาเป็นโปรดิวเซอร์แทน อัลบั้ม In Utero ออกวางจำหน่ายในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1993 และได้รับคำชมจากนักวิจารณ์ และทำยอดขายได้ดีขึ้นเป็นอันดับหนึ่งทั้งในอังกฤษและอเมริกา Nirvana ออกทัวร์คอนเสิร์ตในอเมริกาเพื่อโปรโมทอัลบั้มชุดนี้ แม้ตัวอัลบั้มกับการแสดงคอนเสิร์ตจะประสบความสำเร็จ แต่ยอดขายกลับไม่เป็นไปตามคาดไว้ การแสดงสดหลายครั้งจำหน่ายบัตรไม่หมด ด้วยเหตุนี้ Nirvana จึงยอมรับเล่นคอนเสิร์ตแบบอะคูสติก ซึ่งมีชื่อว่า Unplugged ของ MTV หลังจากคอนเสิร์ต MTV ครั้งนี้ออกอากาศในเดือนธันวาคม ยอดขายของ In Utero ก็สูงขึ้นหลังจากการจบทัวร์คอนเสิร์ตในอเมริกา เมื่อวันที่ 8 มกราคม ปี 1994 ที่เซ็นเตอร์อารีนาในซีแอตเทิล Nirvana ก็เริ่มทัวร์คอนเสิร์ตในยุโรปในเดือนกุมภาพันธ์ปี 1994 วันที่ 4 มีนาคม ปี 1994 คอนนี่พบว่าเคิร์กพยายามฆ่าตัวตายโดยการกินยาโรฟินอน ซึ่งเป็นยานอนหลับพร้อมกับแชมเปญ หลังอยู่โรงพยาบาล 1 สัปดาห์ เคิร์กก็กลับซีแอตเทิล สุขภาพจิตของเขาเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ และในวันที่ 18 มีนาคมในปีเดียวกัน เคิร์กคิดฆ่าตัวตายอีกครั้ง โดยครั้งนี้เขาพยายามขังตัวเองไว้ในห้อง และขู่จะฆ่าตัวตาย คอนนี่กับผู้จัดการวงจึงส่งเคิร์กเข้ารับการบำบัดที่ศูนย์บำบัด Exodus ในลอสแองเจลิส เมื่อวันที่ 30 มีนาคม แต่ในวันที่ 1 เมษายน เคิร์กหนีออกมาและกลับไปที่บ้านในซีแอตเทิล แม่ของเคิร์กแจ้งความว่าเคิร์กหายตัวไปในวันที่ 4 เมษายน ปี 1994 และในวันที่ 5 เคิร์กยิงตนเองที่บ้านในซีแอตเทิล แต่ยังไม่มีใครพบศพจนกระทั่งช่างไฟที่ติดตั้งระบบสัญญาณแจ้งเตือนที่บ้านของเคิร์กไปสะดุดร่างของเขา Kurt Cobain กลายเป็นเสมือนตัวแทนของคนรุ่น Generation X ทันที และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ความกดดันของคนรุ่นนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Nirvana ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง
สำหรับท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับทางช่องเราได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ